พระก่อพระเกื้อเพื่อปวงราษฎร์ ไทยทั้งชาติร่มเย็นเป็นสุขศรี ทรงดำเนินเนิ่นมาด้วยปราณี องค์ภูมิทรงธรรมนำทางไทย จากที่ร้อนกลับเย็นแลเป็นสุข ทักดับทุกข์หมดสิ้นถิ่นอาศัย ขออัญเชิญคุณพระรัตนตรัย ถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนพจน์สุภศรี ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตรัง พร้อมด้วยสมาชิกสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตรัง